สวัสดีค่ะ FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ดาจะพาทำครีมบำรุงผิวเป็นโทนเนอร์นะคะ เป็นโทนเนอร์สเปรย์หลังจากเราอาบน้ำหรือว่าตอนเช้าตื่นก็จะทำให้ผิวของเรามีความ ชุ่มฉ่ำมีน้ำมีนวลนะคะ ก่อนที่จะทาเครื่องสำอางทับหรือว่าทาครีมอย่างอื่น บนใบหน้าของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟื้นฟูสภาพผิวของเรานะคะ ให้มีความนุ่มชุ่มชื้น มีความกระปรี้กระเปร่า มีความสดใสนะคะ เคล็ดลับของดาวันนี้ก็มีนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ ก็จะมีนี่เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ เพื่อนๆ วิตามินอ ีนะคะ แล้วก็มีน้ำมันตำแยฝรั่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะมีน้ำแตงกวาสดๆนะคะ และพระเอกของดาวันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือนี่ค่ะขมิ้นนะคะขมิ้นชันนะคะ ก่อนอื่นดาก็จะมาฝนขมิ้นนะคะ แล้วก็จะนำไปปั่นรวมกับน้ำแตงกวานะคะ เพื่อนๆดาไม่ทำมากดาทำนิดเดียว เรามาฝนขมิ้นกันค่ะเพื่อนๆจ๋าโดยดาจะใช้ที่ฝนตัวนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไม่ทำมากนะคะเพื่อนๆนิดเดียว โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดาก็ฝนขมิ้นเรียบร้อย ขมิ้นมาใส่เครื่องปั่นนะคะ เพื่อนๆจ๋า แตงกวาลงไปน้ำแตงกวาประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็น้ำมันตำแยฝรั่งประมาณ1/4ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็ อะโลเวราเจลนะคะ เพื่อนๆจ๋า อะโลเวราเจลได้จะใช้1ช้อนชานะคะ เพื่อนๆ1ช้อนชานะคะ วิตามินอ ีของได้จะใช้2หยดค่ะ โอเคนะคะแล้วดาจะปั่นทุกอย่างรวมกันเลยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็จะได้เรียบร้อยนะคะ เรามากรองค่ะเพื่อนๆจ๋ากรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่ขวดสเปรย์ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะมาใส่ตะแกรงกรองนะคะ กดลงนิดหนึ่งนะคะ จะเห็นนะคะ น้ำจะสีเหลืองสวยมากๆเลย แล้วเราใส่ภาชนะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า จะเห็นว่าดาทำนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเก็บได้ไม่นานไงคะเพื่อนๆ เราก็เลยไม่ใช้มาก เราก็เลยไม่ทำมากนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะใช้อย่าลืมเขย่าเขย่าเขย่านะคะ เพื่อให้ครีมเข้ากันดีนะคะ แล้ววิธีใช้ก็สเปรย์ใส่หน้าของเราเลยค่ะ ลูบให้เข้ากับผิวพรรณของเรานะคะลูบให้เนื้อครีมซึมเข้าไปสู่ผิวพรรณของเรา ก็จะได้ผิวหน้าที่กระจ่างเนียนใสดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า หรือว่าหากคนไม่อยากจะสเปรย์โดยตรงไปที่หน้าสเปรย์ใส่ที่ฝ่ามือได้นะคะ แล้วก็ค่อยฝ่ามือลูบไปที่หน้านะคะเพื่อนๆจ๋า นวดหน้าไปด้วยนะคะสำคัญมากเลยค่ะในการนวดหน้านะคะ สูตรนี้จะใช้วันละ 4-5 ครั้งก็ได้นะคะ ทุกวันแต่ว่าก่อนใช้ต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อรูขุมขนจะได้ไม่อุดตันนะคะ เพื่อนๆ ระหว่างการทำงานนะคะ ดาก็ชอบ พกพาไปที่ทำงานด้วย ระหว่างการทำงานรู้สึกหน้าของเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่กระปรี้กระเป๋านะคะ ก็อยากจะทำหน้าให้ตัวเองให้สดชื่นใช่ไหมก็ใช้นี่เลยค่ะ ล้างหน้าให้สะอาดซับให้แห้งแล้วก็สเปรย์แล้วก็จะได้ มีหน้าที่สดชื่นนะคะ รอยยิ้มที่ละมุนละไมนะคะทำให้ผู้ที่มาพบเห็นมีความสุขใจนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋า จะเหลืองนิดนึงเพราะว่าเรามีขมิ้น ดาไม่ใส่เยอะเพื่อนๆก็จะเห็นขมิ้นดาก็จะใช้ประมาณ1ช้อน โต๊ะนะคะ หลังจากที่เราฝนแล้วนะคะ ฝนหยาบๆ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ไปบด ไปปั่นใส่กันกับไอ ส่วนผสมอื่นๆ เช่นวิตามินอ e นะคะ น้ำมันตำแยฝรั่งนะคะ แล้วก็อะโลเวราเจลนะคะ เจลดาก็ทำเจลสดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าหากคนที่ไม่มีเจลสดจะซื้อเจลที่เขาทำสำเร็จแล้วมาใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ในสิ่งที่คุณสะดวกหาสะดวกซื้อ แล้วก็สะดวกใช้ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ ดาก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปวิดีโอนี้จะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะคะ ครีมขวดนี้ สเปรย์ขวดนี้จะทำให้เพื่อนๆมีหน้าที่ผ่องใส แล้วก็มีรอยยิ้มที่ละมุนละไม มีผิวพรรณที่ผุดผ่องนะคะ เพื่อนๆจ๋าลองทำใช้ดูนะคะ แต่ว่าคนที่มีผิวแพ้ง่าย แล้วก็กลัวการแพ้ก็ขอให้ทดลองใช้ตามแขนตามใบหูตามลำคอ อีกอย่างหนึ่งดาจะอยากจะแนะนำคือทุกอย่างที่ดาทำคือดาทำเองใช้เองจาก จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่บางคนผลที่ได้อาจจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋าอย่างบางคนมีผิวพรรณที่แพ้ง่ายมีผิวพรรณที่มันนะคะก็อาจจะไม่เหมาะกับสำหรับสูตรนี้เพราะว่าดาเป็นคนผิวแห้งและดาก็จะใช้สูตรนี้จะเหมาะกับผิวของดาค่ะอันนี้ก็คือประสบการณ์ของดาเองนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าถ้าหากจะทดลองใช้ก็ลองใช้ตามแขนตามคอตามหลังใบหูก่อนเพื่อทดลองการแพ้นะคะ จะได้แน่ใจว่าใช้ได้เหมาะสมกับผิวพรรณของคุณแล้วคุณต้องรู้สภาพผิวของตัวเองด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าผิวของคุณน่ะผิวแห้งผิวมันหรือว่าผิวธรรมดานะคะเพราะว่าการใช้ครีมก็ต้องให้เหมาะสมกับผิวของเราสำคัญมากเลยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าดาก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มาก ก็น้อยนะคะอย่าลืมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้เรียนรู้วิธีการทำครีมใช้จากธรรมชาติจากวัตถุดิบที่มีอยู่ใกล้ตัวจากของในครัวและทำได้ง่ายแล้วก็ได้ผลดีกับผิวพรรณของดาแต่ว่าคุณเพื่อนๆทุกๆคนก็สามารถลองทำได้นะคะ ไม่เสียหายอะไรแต่ว่าอย่าไปทดลองที่ใบหน้าก่อนหากเราไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วเราพบกันคลิปต่อไปนะคะมาดูนะคะว่าดาจะมีเคล็ดลับอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ดาก็ขอจบลงแค่นี้นะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย